ตอนพี่หลินไปเรียนต่อที่ UK ทำงานพาร์ทไทม์ไหมคะ
ทำค่ะ ก็ทำร้านอาหารไทยนะคะ แล้วก็มีเก็บข้อมูลให้กับนักเรียน พี เอช ดี ด้วยค่ะ
รายได้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อเมื่อสมัยที่พี่ไปเรียนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงละ หก ปอนด์ถึง หก ปอนด์ห้าสิบ ประมาณเนี้ยค่ะ ไม่รวมทิป
แล้วตอนนี้ล่ะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า
อัปเดตล่าสุดเลยจะอยู่ที่ชั่วโมงละ สิบสอง ปอนด์ ยี่สิบเอ็ด พี ค่ะสำหรับนักเรียนที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งเป็น rate มาตรฐานของค่าจ้าง
เวลาสมัครพาร์ทไทม์อะค่ะ ต้องทำยังไงบ้าง
จะต้องมี เอ็น ไอ number ก่อนหรือว่า National Insurance Number นะคะ ก็คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถสมัครออนไลน์ได้เลยผ่านทางเว็บ gov dot U K นะคะ พอได้เลขมาแล้วเนี่ย ก็สามารถ walk in ไปที่ร้านอาหารไทยได้เลย ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะทำงานร้านอาหารเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสนใจงานของมหาวิทยาลัยนะคะ ไปที่ Career Service ของมหาวิทยาลัยนั้นๆได้นะคะ แจ้งว่าเราสนใจอยากจะทำงานพาร์ทไทม์
ข้อจำกัดในการทำงานพาร์ทไทม์อะคะ
ข้อจำกัดอย่างเดียวที่มีนะคะ ก็คือสามารถทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะสำหรับตัว Student Visa ที่น้องๆถือกัน
แล้วถ้าอยากเรียนต่อ UK ล่ะคะ ต้องทำยังไง
ถ้าอยากเรียนต่อ UK นะคะ ก็มาปรึกษาพี่ๆ Hands On ได้เลย บริการทุกระดับประทับใจค่ะ ฟรีทุกขั้นตอนด้วยค่ะ บ๊ายบาย